สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
พิพิธภัณฑ์เมืองนราธิวาสนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมด้านในกันนะคะ ไปดูกันเลย
ไปกันเลย
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราอยู่ไหนกันคะมายิบ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์เมืองนราธิวาสนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยด้านหลังของเรานะคะก็คือจะเป็นเพื่อนๆที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะกำลังพาเพื่อนๆเข้าไปชมกันค่ะเมื่อกี้เราไปชมที่ ที่ดินทรัพยากรแร่ธาตุนะคะแล้วก็เราก็ผ่านเทือกเขาบูโด แล้วก็ตอนนี้คืออยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกซีโปแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
นะคะเราก็กำลังดูประวัติของเมืองนาราอยู่ค่ะ ก็จะมี พี่ๆพนักงานเขามาฉายความรู้ให้เราดูค่ะ ค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็ได้อยู่ในห้องที่เขาจำลองเป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดนราธิวาสเราก็ได้รู้ถึงที่มาของคาบสมุทรมลายู แล้วก็ อะไรนะอาณาจักรของสยามนะคะก็มีตั้งแต่ ยุครัชกาลที่ 1 จนมาถึงยุครัชกาลที่ 9 เลยค่ะมีทั้งพระราชตำหนักมีทั้งสถานที่ประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายค่ะ
ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นสี่แยกเสด็จแต่ว่าเมื่อก่อนเคยชื่อว่าสี่แยกรุ่งฟ้าที่ชื่อว่าสี่แยกเสด็จก็เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะร.10เคยมาที่ร้านแห่งนี้ร้านแห่งนี้เกิดเหตุ ระเบิดทำให้ชาวบ้านเนี่ยเสียขวัญกำลังใจร้านแห่งนี้นะคะขายข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็เกิดเหตุระเบิดท่านก็เลยลงมาให้กำลังใจกับร้านนี้แล้วก็ได้ขึ้นป้ายว่าพระบารมีปกเกล้าชาวนาราปวงข้าและร้านอ้างหม้อขอถวายสัตย์สัญญาจะอยู่เพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทยค่ะ
ค่ะ ส่วนนี้นะคะก็คือโมเดลที่จะสร้างในพิพิธภัณฑ์ที่นี่นะคะนราธิวาส เนื่องจากว่าปัตตานียะลายังไม่มีนะคะ จึงจะร่วมกันสร้างนะคะที่นราธิวาสค่ะ โมเดลนี้นะคะมีมูลค่าทั้งหมดถึง 35 ล้านค่ะ แล้วก็ งบประมาณที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ก็คือประมาณ 900 ล้านบาทค่ะ
โซนนี้นะครับจะเป็นศาสนาทั้งหมดในจังหวัดนราธิวาสนะครับ จะประกอบไปด้วย 3 ศาสนาหลักๆนะครับ ซึ่งก็คือศาสนาคริสต์ ศาสนาฮินดู ศาสนาอิสลาม และก็ศาสนาพราหมณ์ครับ ครับผม และศาสนาหลักที่ตรงนี้ครับคือศาสนาพุทธครับผม
และต่อมานะครับก็คือท่านผู้นี้เขาก็คือพระยาภูผาภักดี หรือที่คนมาลายูเราจะเรียกกันเขาว่าฮาจีซัมซูดิน ซึ่งเขาเป็นคนที่คนเราเรียกเขาว่าพระยาระแงะ เนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่เป็นเจ้าเมืองระแงะ ที่มีนิสัยเยือกเย็นโอบอ้อมอารีมุ่งมั่นรับผิดชอบในการงาน สร้างคุณประโยชน์ต่อบ้านเมือง และเป็นที่เคารพต่อชาวเมืองนราธิวาสจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งผลงานสำคัญของเขานั้นก็คือในปีพ.ศ. 2450 เขาได้ย้ายที่ทำการเมืองจากตำบลบ้านตังหยงมัสไปที่เมืองนาราและ ไปที่ เอาเนี่ยอำเภอขึ้นเป็นเมืองนราธิวาสเปลี่ยนจากตำบลที่ทำงานตำบลขึ้นเป็นเมืองนารา ซึ่งนั่นก็คือ ผลงานสำคัญของเขาครับผม
เมื่อกี้นะคะเราได้ศึกษาเกี่ยวกับความเป็นมาของช้างคู่พระบารมีนะคะ ที่ถูกพัดพรากมาจากครอบครัวของช้างนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับตัวเขานะคะ จนได้รับตำแหน่งเป็นช้างคู่พระบารมีจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ จากพิพิธภัณฑ์ของจังหวัดนราธิวาสค่ะ บอกเลยว่าเราได้รับการต้อนรับได้อย่างน่ารักมากๆค่ะ แล้วก็ในตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็มีประวัติศาสตร์หลาย ๆอำเภอของจังหวัดนราธิวาสค่ะ บอกเลยว่าน่ามา ศึกษาหาความรู้มากๆค่ะ เดี๋ยวให้พี่เนี่ยฝากพิพิธภัณฑ์นราธิวาสสักนิดนึงค่ะ
โอเคนะคะ ถ้าใครนะคะที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์เมืองนราธิวาสหรือข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดนราธิวาสนะคะ สามารถมาที่พิพิธภัณฑ์เมืองนราธิวาสของเรากันได้นะคะ อยู่ที่ศาลากลางหลังเก่านะคะ แล้วก็ใกล้ๆกับสี่แยกพดุงอารามนะคะ ซึ่งพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ ก็จะเปิดทุกวันเลยนะคะ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ แล้วก็เปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 โมงเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆจากเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์นราธิวาสอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ